I came out the streets where most of these niggas be creep. Remember nights I didn't sleep, now I blew a check. Run it back up in the week, run it back up in the week, yeah.
เอาเลยครับในคลิปวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มเซตไททันเกราะนั่นเองนะครับซึ่งเซตไททันเกราะนี้นะครับใช้เพชรทั้งหมด 2,500 เพชรหรือตีราวๆเงินในของจริงนะครับ700 บาทเลยนะครับสำหรับกิจกรรมไททันนะถือว่าค่อนข้างแพงนะครับแพงกว่าสตามะอีกนะสตามะผมพูดเลยว่าค่อนข้างที่จะถูกมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่กฎของมันกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะครับจะละ กฎนะครับเริ่มแต่วันที่ 19 มีนาถึง 9 เมษายนต่อถึงเวลาเที่ยงคืนเลยนะกิจกรรมคือมันจะมีไพ่ทั้งหมดอยู่ 9 ใบนะครับการที่เราสวมไพ่นะครับคือ มันจะแรนดอมเอานะครับซึ่งแต่ละ ID นะครับการที่ไพ่มันสุ่มนะก็ไม่เท่ากันเนาะของที่มีให้เราใช้นะครับที่เราจะได้รับก็จะมีถ้านั่งราชา มีไอซ์วอล นะครับแล้วก็มีกล่องศพ แล้วก็มีแอร์บอร์ดด้วยนะครับอันนี้ผมจะพูดอันที่หลักๆเท่านั้นเนาะ skin ปืนนี่ก็ผมเชื่อว่ามันไม่ค่อยหลักๆเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีล่มด้วยนะครับ ซึ่งในการสุ่มครั้งแรกใช้ 9 เพชรครั้งที่ 2 49 และครั้งที่ 3 99 และครั้งที่ 4 คือ 149 เพชรนะครับ ครั้งที่ 5 นะครับใช้น่าจะประมาณ 199 นะครับ แล้วก็ครั้งที่ 6 ก็เป็น 299 ครั้งที่ 7 399 8 599 นะครับแล้วก็ครั้งที่ 9 ก็เป็น ครั้งสุดท้ายเลยนะ698 เพชรเลยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะแพงพอตัวเลยนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ เอฟเฟกต์การที่เราได้นะจะเป็นรูปแบบประมาณนี้เลยเป็นไลเนอร์คำรามนะครับนี่ คำรามแบบนี้เลย ถือว่าค่อนข้างที่จะเท่ภายในอีกแบบหนึ่งนะครับนี่แล้วก็มีการวิ่งชนด้วยนะ ผมเชื่อว่าเท่มากเลยนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะเชื่อว่าไลเนอร์เนี่ยดูเท่แล้วก็สมส่วนกว่า เอเลนนะเอเลนมันดูเหมือนคนแก้ผ้าอะไรประมาณนี้เลยเนาะ ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนจะคิดนะครับ สำหรับส่วนตัวผมนะผมคิดว่า ตัวไลเนอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตัวอ้วนกว่าตัวอื่นๆเลยนะครับคือตัวมันอ้วนมากนะครับ อ้วนแต่ตัวมันรู้สึกมันเตี้ยด้วยนะผมไม่รู้ดิแต่ผมคิดว่าตัวมันเตี้ยนะไม่ค่อยสูงแต่ผมคิดว่ามันอ้วนนั่นเอง อ่ะเราจะมาดูเอฟเฟกต์นะครับเวลาเราวิ่งเนี่ยไอความร้อนมันอะมีออกมาเล็กๆด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราซูมให้ดูนะครับนี่เห็นไหมว่ามันจะมีไอระเหยออกมาไปแกะเล็กๆนะไอความร้อนออกมา ไม่ได้ไอระเหยนะครับ เราจะมาลองเต้นตรงนี้ดีกว่านะครับซึ่งเวลาถ่ายตอนที่ผมถ้าจะไม่ผิดนะถ่ายตอนประมาณสัก4 โมงนะครับก็ท้องฟ้าในเกตก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เอ้าโดนตีหัว ซึ่งอันนี้ก็โดนตีหัวนะครับก็ รู้สึกตรงท้ายทอยนะมันจะมี เหมือนเป็นถ้าโดนตีหัวมันจะเหมือนเป็นแบบเป็นปลอกคอเลยนะครับนี่
I see dead eyes on the verge of suicide. I Realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it. In my eyes, I reach the sky.
Yeah. Hey, running out of breath, I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a.